สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูชาอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูชามาในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ในคลิปนี้นะคะนักเรียนเราจะได้เรียนรู้เรื่องนะคะ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันนะคะ เรามาทราบนะคะ ตัวชี้วัดที่เราจะวัดกันในเนื้อหานี้นะคะ นั่นก็คือตัวชี้วัด ส สี่จุดสอง ป ห้าทับหนึ่ง อธิบายอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนที่มีต่อไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยสังเขป มาดูความหมายของคำว่าอารยธรรมกันนะคะนักเรียน อารยธรรมหมายถึงวัฒนธรรมที่มีการพัฒนาถึงขั้นสูง ทั้งทางด้านวัตถุและจิตใจ ทำให้สามารถสร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรือง สามารถแผ่ขยายความเจริญไปยังดินแดนอื่นๆ ทั้งทางด้านศิลปวัฒนธรรม ภาษา การนับถือศาสนา อาหาร และการแต่งกาย การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มีเหตุผลหลายประการด้วยกัน เหตุผลอันที่หนึ่งนะคะ เกิดจากการติดต่อค้าขายนะคะ ซึ่งชาวจีนและชาวอินเดียเนี่ยได้นำสินค้าเข้ามาขายในดินแดนประเทศไทย และประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ สินค้าของชาวจีนที่สำคัญได้แก่นะคะ ผ้าไหม กระดาษ ใบชา เครื่องเคลือบนะคะ หรือเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะคะ สินค้าของชาวอินเดียที่สำคัญได้แก่ ผ้า พรมนะคะ เครื่องเงิน หินสี และเครื่องเทศ เหตุผลข้อที่สองก็คือการเผยแผ่ศาสนานะคะ อินเดียเนี่ยได้นำพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ศาสนาอิสลาม เข้ามาเผยแผ่นะคะ ในดินแดนประเทศไทยและประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ส่วนจีนเนี่ยได้นำพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ เข้ามาเผยแผ่นะคะ นิกายมหายานนะคะ ที่สำคัญได้แก่พวกลัทธิเต๋านะคะ ลัทธิขงจื้อนะคะ และพวกประเพณีต่างๆที่คนไทยนะคะ และคนในประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ได้นำมาปฏิบัติกันเป็นประเพณีที่สืบเนื่องต่อกันมานะคะ เช่น วันตรุษจีน วันศาสตร์จีนนะคะ วันไหว้พระจันทร์ เป็นต้นค่ะ เหตุผลข้อที่สามก็คือการตั้งถิ่นฐานนะคะ ชาวอินเดียและชาวจีนบางส่วนนะคะ ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนประเทศไทยนะคะ และประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ทำให้เกิดการถ่ายทอดทางด้านวัฒนธรรมค่ะ ส่วนเหตุผลข้อที่สี่ค่ะ การติดต่อทางด้านการทูตนะคะ โดยเฉพาะทูตชาวจีนเนี่ยได้เดินทางเข้ามายังดินแดนประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ ซึ่งการเข้ามาของทูตจีนเนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบของระบบการค้าแบบบรรณาการที่เรียกว่าจิ้มก้อง มาดูอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียนะคะ ที่มีผลต่อประเทศไทยและดินแดนต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มีด้านใดบ้างนะคะ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านศาสนานะคะ อินเดียเนี่ยได้นำพระพุทธศาสนานะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาอิสลามนะคะ เข้ามาเผยแพร่นะคะ ในดินแดนประเทศไทยและประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ประเทศไทยก็รับเอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ส่วนศาสนาอิสลามประเทศที่รับเป็นศาสนาประจำชาติก็ได้แก่นะคะ ประเทศบรูไน ประเทศมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ส่วนศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มประชากรบางกลุ่มนะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นับถือนะคะ โดยเฉพาะบริเวณหมู่เกาะชวาของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะคะ ก็จะได้เห็นอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ด้านที่สองค่ะ ด้านภาษานะคะ จากอิทธิพลของการนับถือพระพุทธศาสนานะคะ ทำให้ประเทศไทยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในภาษาไทย นั่นเองค่ะ มาดูด้านที่สามค่ะนักเรียนด้านกฎหมายนะคะ มีการรับอิทธิพลกฎหมายของอินเดียคือคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักกฎหมายไทยในสมัยอยุธยานะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราใช้กฎหมายอิงจากตะวันตกนะคะ ซึ่งเรามีการเปลี่ยนในสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ส่วนด้านที่สี่ก็คือด้านการปกครองนะคะ การรับอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยทำให้มีความเชื่อเรื่องกษัตริย์เป็นสมมุติเทพนะคะ หรือกึ่งเทพเจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะระบบที่เรานำมาใช้ในการปกครองเนี่ยชื่อว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นเองนะคะ ซึ่งเรามีการใช้ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงนะคะสมัยรัชกาลที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นระบอบประชาธิปไตย มาดูด้านที่ห้าค่ะ ด้านศิลปวิทยาการนะคะ ในด้านศิลปวิทยาการมีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือสถาปัตยกรรมนะคะ เช่นการสร้างเจดีย์โบสถ์วิหารนะคะ นี่ก็คือตามความเชื่อเนาะของพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่เนาะในประเทศไทยนะคะ ส่วนทางด้านประติมากรรมเนี่ยก็คืองานปั้นนะคะ เช่นพระพุทธรูปนะคะ พวกเทวรูปต่างๆนะคะ ถ้าเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นพวกพระวิษณุ พระศิวะนะคะ พระแม่กาลีนะคะ พระพิฆเนศต่อมาทางด้านจิตรกรรมนะคะ ก็คือการวาด เช่นภาพวาดพุทธประวัติตามฝาผนังโบสถ์นะคะ หรือภาพวาดเกี่ยวข้องกับเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ส่วนทางด้านวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงก็คือเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ซึ่งรามเกียรติ์เนี่ยเราได้ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมที่สำคัญของอินเดียก็คือเรื่องรามายณะนะคะ นิทานชาดกนะคะ ชาดกก็คือเรื่องราวต่างๆของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ต่อมาทางด้านนาฏศิลป์ค่ะ เช่นโขนนะคะ หุ่นกระบอกนะคะ ด้านเครื่องดนตรีนะคะ เครื่องดนตรีที่เรารับอิทธิพลมาจากอินเดียนะคะ ได้แก่สังนะคะ ปี กลอง ฆ้องค่ะ ต่อมาด้านที่หกค่ะ ด้านวิถีชีวิตนะคะ ได้แก่อาหารนะคะ อาหารส่วนใหญ่ของอินเดียเนี่ยจะมีเครื่องเทศเป็นส่วนผสมนะคะ เช่น แกงกะหรี่นะคะ แกงมัสมั่นนะคะ ข้าวหมกไก่ โรตีมัตตบะนะคะ ส่วนการแต่งกายนะคะ เช่นการนุ่งโจงกระเบนนะคะ การเคี้ยวหมากพลูนะคะ ซึ่งเหล่านี้เป็นอิทธิพลนะคะ ที่เราได้รับจากอารยธรรมอินเดียค่ะ มาดูอิทธิพลของอารยธรรมจีนนะคะ ได้แก่อันที่หนึ่งด้านศาสนานะคะ ความเชื่อในพระพุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ย จากลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋าเนี่ยนะคะ และวัฒนธรรมจีนเนี่ยจึงเกิดประเพณีในสังคมไทยนะคะ เช่น พิธีไหว้เจ้านะคะ วันศาสตร์จีนนะคะ วันสุดวันตรุษจีน วันไหว้พระจันทร์นะคะ เชงเม้งนะคะ กินเจ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งลัทธิขงจื๊อเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับการบูชาบรรพบุรุษนะคะ เพราะฉะนั้นคนจีนเนี่ยพิธีส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการทำบุญให้กับบรรพบุรุษนะคะ ต่อมาค่ะด้านที่สองนะคะนักเรียนด้านภาษาค่ะ อิทธิพลของภาษาจีนที่นำมาใช้ในภาษาไทยนะคะ เช่นมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เช่นคำว่าโต๊ะ เก้าอี้ เตียง ตาชั่ง คะน้า กวางตุ้งนะคะ คำเหล่านี้ก็คือคำที่มาจาก อิทธิพลของภาษาจีนทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนกันอยู่นะคะ ในวิชาภาษาไทยเนาะ ต่อมาอันที่สามค่ะ ด้านวรรณกรรมนะคะ วรรณกรรมที่สำคัญของจีน เช่นเรื่องสามก๊กนะคะ เรื่องไซอิ๋วนะคะ เรื่องบันทึกรักในหอแดงนะคะ ต่อมาด้านที่สี่ค่ะ ด้านศิลปกรรมนะคะ ได้แก่นะคะ สถาปัตยกรรมนะคะ ที่เป็นอิทธิพลของจีนก็เช่นพวกศาลเจ้านะคะ พวกศาลเจ้าเนี่ย อิทธิพลของจีนก็คือจะมีการ สร้างนะคะ มีรูปปั้นของ มังกรนะคะ เทพเจ้าต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านประติมากรรมนะคะ เช่นงานปูนปั้นลวดลายนะคะ ลายดอกไม้นะคะ มังกร พวกเทพเจ้าต่างๆนะคะ เช่นเทพกวนอู ผงจื้อ เหล่านี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาค่ะ ทางด้านนาฏศิลป์นะคะ เช่น การแสดงงิ้วนะคะ การเชิดสิงโตนะคะ ส่วนดนตรีซึ่งเป็นอิทธิพลของประเทศจีนเนี่ย เช่นพวกปี่นะคะ เครื่องตี ฉาบ กลอง ขิมนะคะ มาดูด้านที่ห้าค่ะ ด้านการค้าขายและการเดินเรือนะคะ มีการจ้างชาวจีนในการเดินเรือนะคะ และจ้างพ่อค้าชาวจีนเข้ามารับราชการ เพื่อทำหน้าที่ดูแลการค้านะคะ จึงรับระบบการชั่ง การตวง การวัดนะคะ และการนำลูกคิดมาใช้ในด้านการค้าขายนะคะ ซึ่งเหล่านี้เป็นอิทธิพลของอารยธรรมจีนทั้งสิ้นค่ะ ต่อมาด้านที่หกค่ะ ด้านวิถีชีวิตนะคะ ได้แก่อาหารค่ะ จีนมีกรรมวิธีการทำอาหารหลากหลายนะคะ เช่นการย่างนะคะ อาหารที่มีชื่อเสียงของจีนก็คือเป็ดย่างนะคะ เป็ดปักกิ่งนะคะ การใช้กระทะ การใช้น้ำมันนะคะ นั่นก็คือการผัดนะคะ การผัดผักชนิดต่างๆ นี่ก็มาจากนะคะ อาหารจีนเนาะ การต้มนะคะ พวกแกงจืด ต้มฟักเหล่านี้นะคะ การนึ่งค่ะ นะคะ ขนมจีบ ซาลาเปา ฮักเก๋านะคะ อาหารประเภทเส้นค่ะ ได้แก่พวกบะหมี่ พวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ การใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหารนะคะ อิทธิพลของการใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหารเนี่ย ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านของประเทศจีนนะคะ ได้มีการรับไปใช้ด้วยนะคะ เช่นประเทศญี่ปุ่นนะคะ ประเทศ เกาหลีนะคะ ถ้าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่ได้รับอิทธิพลการใช้ตะเกียบแบบประเทศจีนก็คือประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ การดื่มน้ำชานะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนจีนนะคะ เวลาแขกไปก็จะยกน้ำชานะคะ หรือในงานพิธีสำคัญต่างๆนะคะ เช่นงานแต่งงานเนี่ยก็จะมีพิธียกน้ำชานะคะ การใช้โต๊ะเก้าอี้เตียงนะคะ หรือการนำกระดาษมาใช้ในการเขียนนะคะ การวาดนะคะ ซึ่งจีนเนี่ยนะคะเป็นชนชาติที่นำกระดาษนะคะเข้ามาเผยแพร่นะคะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็ในดินแดนประเทศไทยเรา จบเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนแล้วนะคะ ครูอยากให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ห้านะคะ เรื่องอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนนะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดเนี่ยครูจะให้ภาพนักเรียนมานะคะ แล้วนักเรียนก็นำข้อความนะคะคำว่าอารยธรรมจีนและอารยธรรมอินเดียนะคะ ไปเติมให้ตรงกับภาพนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนง่ายๆเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียน บ๊ายบายค่ะ